ล้าน
อ่าหนึ่งสองเริ่ม
หกสิบล้านให้ปูหมดแล้วว่ะ
โอเค
แล้วแต่ปูใส่ใส่
กันหกสิบล้านบาทนี่พอแล้ว
ปูสิแบ่งใส่
ครับผม ครับอ่าคุณพ่อเขาเอาลอตเตอรี่นะครับมาครับโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ้งครับเบิ้งแล้วจะหัวเหรียญเด้อครับ ครับเป็นเงินบ่ได้ครับปูตานะครับปูตาครับผมโอ้ได้ฝาแดงครับเออเข้าไปครับอ่าครับผม แดงบ่เหลียงก็กินได้รสชาติเดียวกันนะครับเด้อครับแดงบ่เหลียงกับรสชาติเดียวกันนะครับอ่าครับผมเป็นของแม่ครู่เบิดนะครับอ่าครับโอ้ ครับเป็นน้ำปลาร้าครับทีมงานครับเตียงทองนะครับเพชรลงท่านน้ำปลาร้าครับเมื่อนี้
ขวดปลาแดกจะทายเอาทองเด้อ
ครับ ครับโอ้ท้องก็รอดอกว่าสวยงามครับบ่เห็นครับยิ้มนี่ค่อยสวดตุ้มกุ้มอยู่ ครับ ครับเออ ครับให้โชคมันๆเด้อผู้ใดได้น้ำปลาร้าแม่ครู่เฮาแล้วก็ได้กินแล้วก็ให้โชคให้มันผู้ใดเจ็บขาปวดแข้งอยู่กับขอให้เศร้านะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่ครับขอให้สุขๆมันๆครับพ่อสั่งใหม่นะครับเด้อครับอยู่บ้านดอนผู้นะครับอ่าเป็นโรงโกดังหนึ่งเลยครับเพียงคู่เพิ่นผลิตเองนะครับเนาะครับผม ถือรักอนามัยครับส่งทั่วโลกนะครับเด้อส่งทั่วโลกครับ ทานออยถือทุกสิ่งอ่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ ครับน้ำปลาร้าเก็บได้สองปีครับอ่าเก็บได้สองปีครับ
ครับใครเมื่อไรเก็บจะได้สั่งไหม
ครับอ่า ครับ ขันมาพ่อกินนะครับขันมาพ่อกินครับก็สั่งได้ครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องหรือว่าทางแม่ครู่เฮา ครับ ได้บ่เนาะคนหน่อยเนาะอ่ะครับสาธุสาธุ เอาเอาเอาโอ้ยผู้ไม่ไม่ไม่ไงคือบ่เอาไม่ไงก็เอามาสมมาไก่เนี่ยนะไม่ไงน่ะมันครบคนได้ไหม ครับอืม
ต้มอยู่หอเอา
ครับซุ่มอยู่หอไม่ต้องเอาดอกมันใกล้แล้วอ่าเอาแต่อยู่บ่เศร้าหายผู้เพิ่นมาซะอืม
เอาไปเพี้ยลูกไผ่น้ำเด้อ
เอออันนี้ไฮโยเนี่ยอันนี้ไฮโยถ้าเปิดเพลงดูเพื่อลูกไผ่น้ำสันว่าคุณแม่ดิคุณแม่เอาอีกแม่น่ะโอ้ครับผม อ่าพ่อเสียงอองนะครับหรือว่าเบาเสียงอองเฮาครับผู้ใดจะขอฟังเพลงไม่คู่กะโทรกิ้งกลางเข้าไปได้สถานียังก็อีว่า
เก้าสิบหก
เก้าสิบหกนะครับเปิดตั้งแต่จักโมง
ตีสี่
ตีสี่นะครับเด้อฮอดจักโมง
สามทุ่ม
ฮอดสามทุ่มเปิดแบบสะใจเลยครับอ่าสถานีเก้าสิบหกเปิดตั้งแต่ตีสี่ฮอดสามทุ่มครับขอฟังเพลงแม่คู่เฮานะครับเนาะ
อาเยี่ยมเอา
อายิ้มก็ได้ขอบคุณครับอ่าครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับสุขๆมันๆอ่าอ่า ผู้มันเป็นลงท่านครับไปสุขๆมันๆนะครับเด้อผู้เป็นลงท่านก็ได้ผู้เฮ็ดลงท่านนะครับผู้เป็นสุขๆมันๆทีมงานแม่เตียงทองครับผมหรือว่าทุกผู้ทุกคนนะครับไอ อ่า ผู้องครักษ์นี่ก็ไปฝากแม่ย่ายนั่นแน่ผู้อยู่บ้าน
ได้หรอบ่ยาย มาได้ตัวสีทอง
นั่น เสียเอกกุ้มถามไอ้อาจารย์สมจิตโยได้ตัวไหนได้ตัวไหนอุสันว่า
ฮะ
ได้ตัวไหน
อ่ามันคันได้สิบสอง
สิบสอง กับสิบหกครับผม
สิบสองสิบหก
ครับสิบสองกับสิบหกอุสันว่า
สาธุสาธุ
เพราะไปไอ้เซียนซัมซี่ได้ตัวไหนก่อนอยู่บ้านแม่ฮันนี่
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าอุสันว่า
เสาคนศูนย์เก้า
เออศูนย์เก้า
เอ่อแม่แม่ครูอธิษฐานแล้วปู่ปู่บอกแม่ครูไปหยิบศูนย์หกแม่นว่า
ครับ
หกศูนย์ศูนย์หกแล้วแม่ครูก็บอกลำไรอยู่ศาลแม่ฮันนี่ก็เก้าศูนย์เก้าศูนย์พอดีจังได้ไปเสี่ยงเซียมซีเนาะค่ะ
ครับผม
ได้ศูนย์เก้าตัวเดียวโคโล
โอ้สาธุ
ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์หก
ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์หกเปอร์เซ็นต์แม่ครู่ว่า
ดวงไปดวงมัน
แม่ครู่เพิ่นให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
เออก็ก็สิอยู่กับดวงเนาะเอาอยู่กับดวง
อยู่กับดวงครับอยู่กับดวงไอ้ลาพระมีตีแผงนั่น
ค่ะ
นี่เออ
ศูนย์หกเก้าและ
มีว่าศูนย์เก้ากับศูนย์หกไม่แม่เอาดึงซอยนะเดียงเออนั่นละอืม
นี่ยังไง
อย่าใจเย็นครับเพื่อนเอื้อนเอาเพื่อนเถื่อนนั่นดอกใจเย็นแผงลอตเตอรี่ครับ
เลยสองร้อยจังมาขาย
ครับ
ขายแพงก็ดีบ่ได้
เออผู้ใดขายได้ก็ขายนะครับถือว่าเป็นแม่คู่เพิ่นดึงมาเพิ่นได้โชคได้หมานมาเพิ่นก็มาสร้างบุญคือเก่าอ่าใจเย็นๆครับจะดึงมั่วมาได้อคือมาสุดก่อนบ่ไหวเด้ครับไปพ่อที่บุรีรัมย์ก็เจอจังคือกันได้ยิ้มก็ได้อ่า ครับนะทางแม่คู่เฮานะครับอ่าเพิ่นสิดึงเอาดอกเพิ่นมักแผงใดนะครับอ่า ครับอันนี้ก็เป็นแผงใจบุญคือกันอ่าครับผมซอยอ่า ต่อยอดหรือว่าสร้างบุญอยู่เป็นประจำครับแผงน้องอ่อนนะครับบ้านสำเภานะครับ
มีเงินสองพันไหมหนู
เนี่ยยิ้มเห็นมันมันมันศูนย์สามด้วยนะอันหยิบรางวัลสองตัวไทยอีสานแม่นี่ด้วยนะ <laughs> ครับศูนย์สามตัวแม่นนะครับเนาะครับทางเที่ยวออกตรงๆเลยเด้ ก็คืองวดเมื่อกี้เห็นว่าแม่คู่ไปหยิบแม่นบ่ เจ็ดเจ็ดมันออกเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็รางวัลสามสามตัวไทยก็คือสี่เจ็ดเก้าโอ้สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเนาะครับผมอ่ะสี่เจ็ดเจ็ดแล้วก็ปูตากระซิบเจ็ดเก้าตัวเดียวอ่าครับแต่ว่างวดนี้ปูตากระซิบสิบหก อ่าครับผมเอากับพิจารณาเอาครับผม ครับอ่าครับเพิ่นดึงจับไปได้นะครับอ่าเดี๋ยวได้แม่คู่เพิ่นนะครับอืม อืม ได้เยอะงวดนี้
ได้เยอะหนึ่งหก
อ้าวยอดแห้งๆได้หลายๆงวดที่มา อ่าเงาเสียตัวงอกเงา อ่าให้มันลาดแตกงวดเนี่ยเพราะเป็นลาดเจ้าของเนี่ยลาดเงินลาดทอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเงาลูกเงา ต่อเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย อ่าเสียตัวงอกสัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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  โอ้มีแต่ผู้จบจบงามๆเลยเนาะงวดนี้งวดนายจบจบงามๆก็ดีอีกเด้อ ไปครับไปสาราโบสถ์ครับวันนี้ครับอ่ารอบโบสถ์ข้างนอกป่า เฮ้ยเฮ้ย แห่แล้ว แห่รอบโบสถ์ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครับอ่าแห่รอบโบสถ์สามรอบนะครับเนาะ ไปเลยลูกไปเลย
เสียงแคนอ้ายเป่าแทนใจ ไว้เมียผู้ใดมาคือคำแฟนเก่า ออกพรรษาอ้ายกลับมานั่งเศร้า มื้อนี้อ้ายกลับมาบ้านเฮา เมื่อได้ยินข่าวผู้สาวเขาแต่งงาน
เสียงแคนแม่นผู้ใดน้อเป่าคิดถึง